ผมขอใช้อำนาจ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ตามข้อบังคับที่ยี่สิบสองครับขอเลื่อนการประชุมรัฐสภาในวันนี้ออกไปก่อนครับ
ฮะ ว่าไงนะ ฮะ ไม่ได้ยิน
สภาเปิดแล้วปิดเลย สภาล่มทำเอางงกันทั้งประเทศ สสก้าวไกลสุดเซ็งหลังประธานรัฐสภาสั่งใช้อำนาจตามข้อบังคับที่ ยี่สิบสอง สั่งเลื่อนการประชุมและปิดการประชุมสภาในวันนี้ ทั้งที่ทุกคนตั้งใจตื่นเช้ามาทำงาน ยังไม่ทันได้ปิดสวิตช์สวเลย ประธานวันนอดันปิดสวิตช์การประชุมรัฐสภาเสียแล้ว
ผมขอใช้อำนาจ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ตามข้อบังคับที่ยี่สิบสองครับขอเลื่อนการประชุมรัฐสภาในวันนี้ออกไปก่อนครับ
ชาวเน็ตพากันคอมเมนต์ นี่หรือภาษีประชาชน วันนี้เสียค่าแอร์ค่าอาหารให้ท่านผู้ทรงเกียรติ แล้วประชาชนได้อะไรล่ะคะ พร้อมกับบอกอีกว่าคำพูดที่น่าเคารพของท่านวันนอในวันวาน มันค้านใจในวันนี้ซะจริงๆ
ผมได้ฟังความคิดเห็นจากหลายๆฝ่ายแล้วผมขอใช้อำนาจ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ตามข้อบังคับที่ยี่สิบสองครับขอเลื่อนการประชุมรัฐสภาในวันนี้ออกไปก่อนครับ ครับขอบคุณครับ
โดยการประชุมในวันนี้ถือเป็นการประชุมครั้งที่สามมีวาระสำคัญเกี่ยวกับการโหวตนายกรัฐมนตรี รวมถึงการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองเจ็ดสอง เกี่ยวข้องกับการยกเลิกบทเฉพาะกาลกรณีให้สมาชิกวุฒิสภาร่วมพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรี โดยการประชุมเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่ปรากฏว่าสมาชิกยังมาลงชื่อไม่ครบ และต้องใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงจนกระทั่งรัฐสภาเปิดประชุมในเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที
ผมอยากให้ท่านประธานลองกำชับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างหน้าดีครับเมื่อกี้ผมเห็นสมาชิกวุฒิสภาออยู่ข้างหน้าเต็มไปหมดนะครับผมไม่แน่ใจว่าทางเจ้าหน้าที่นี่เตรียมปากกาให้หรือเปล่านะครับก็เลยไม่รู้ว่าติดขัดเรื่องการเซ็นชื่อเข้าประชุมหรือเปล่าก็ทุกคนกินเงินเดือนนะครับอุตส่าห์มาแล้วเนี่ยฮะก็เซ็นชื่อแล้วเมื่อกี้ผมได้ยินกระซิบกระซาบด้วยนะครับท่านประธานเขาบอกเฮ้ยลงชื่อไปแล้วจะไปถอนชื่อออกยังไงไม่ได้นะท่านประธานลงชื่อมาแล้วอยู่ดีจะถอนออกว่าไม่มาไม่ได้นะท่านประธานต้องกำชับนะครับฝากลงชื่อกันนิดนึงนะฮะหรือเขียนชื่อกันไม่เป็นแล้วครับก็ฝากประชาชนรู้นะฮะว่าเดี๋ยวจะงงว่าสสเขามารออะไรกันรอสวครับตอนนี้ครับเนี่ยมากันกี่ท่านฮะว้ายสี่สิบเก้าท่านอ่า
ทันทีที่องค์ประชุมครบแล้วรังสิมันต์ โรมสสบัญชีรายชื่อจากก้าวไกลก็ได้ชิงเสนอญัตติด่วนด้วยปากเปล่าเพื่อเสนอให้ที่ประชุมรัฐสภาพิจารณาทบทวนมติการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำได้หรือไม่แต่สุดท้ายแล้วที่ประชุมรัฐสภาก็มีข้อถกเถียงกันจนไม่สามารถหาข้อยุติได้ทำให้ท่านวันนออาศัยข้อบังคับการประชุมข้อที่ ยี่สิบสอง ปิดการประชุมโดยใช้เวลาการประชุมประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นทำให้การประชุมในวันนี้สูญเปล่าไม่ได้พิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง และการเสนอชื่อพิธาโหวตนายกซ้ำค่ะ
ในฐานะที่พรรคก้าวไกลเองเราก็เป็นฝ่ายที่สนับสนุนให้อาจารย์วันนอร์เนี่ยดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราก็มีข้อกังวลว่าการปิดสภาวันนี้เนี่ยนะครับอาจจะถูกมองได้ว่าเมื่อเห็นว่าเสียงสวอาจจะไม่มากพอหรือเปล่าทำให้ไม่นำไปสู่การลงมตินะครับซึ่งก็หวังว่าการดำเนินการประชุมหลังจากนี้เนี่ยจะจะดีขึ้น